เฮ้ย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 เดี๋ยว อุ้ย อุ้ยตีไม่โดน อ๋อตอนนี้วิ่งเร็วได้แล้วฮะกดซูมมานิดนึงเพื่ออรรถรสที่สวยงามเฮ้ยเหี้ยหมา หมาป่าด้วยเอ้ยเดี๋ยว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  เฮ้ยมันมา มันมา สวยแล้วกู ตามกูลงมาดิ ตามกูลงมาดิผีบ้าผีบ้าผีโอเคครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม The Parasites เอออ่านผิดอ่านถูกยังไงก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกัน <laughs> ตัว demo นะครับผมเปิดให้เล่นใน Steam เราสามารถไปโหลดฟรีมาเล่นกันได้ก่อนนะอันนี้จะเป็นตัว demo นะทุกคนผมต้องขอเกริ่นไว้ก่อนเพราะว่าตัวเต็มยังไม่มาอันนี้เป็นตัวทดลองเล่น เออตัวหลักๆเลยก็จะมีพวกตัวละครจะเป็นผู้หญิงตัวเดียวนะไม่แน่ใจว่าเปลี่ยนเพศได้ไหมในอนาคต เราก็จะมาเลือกเลือกไซส์ได้ทุกคน <laughs> ดูดิ เราไซส์แบบบึ้มบึ้มแล้วกันเออนี่บึ้มบึ้มอะบึ้มบึ้มนี่บึ้มบึ้มไปเลยหน้าหน้าก็จะอันนี้เป็นสีสีตาปะเออสีตาอย่างอื่นก็เปลี่ยนไม่ได้โอเคเส้นผม อ๋อหัวแดงแล้วกันเออหัวแดงครับโอเคหัวแดงโอเคแต่งหน้าก็ยังไม่ได้โอเคหลักๆเลยก็จะมีประมาณนี้แล้วก็ การอยู่รอดสมัครใช้งานโอเค เปิดมามันก็จะมาอยู่ในถ้ำอย่างนี้เลยเหรอโอ้โห อลังการเหลือเกิน ไม่ <laughs> ใช่ฉากนะอลังการเหลือเกินเนี่ยอลังการเหลือเกินที่อยู่ต่อหน้าเราเนี่ยอลังการเหลือเกินนี่ดูดิ อันดับแรกนะไปที่ไหนมาเนี่ย อันนี้คืออะไรกล่อง เปิดไม่ได้อีก เปิดไม่ได้เหมือนต้องใช้กุญแจใช่ไหม ต้องใช้กุญแจเปิด เอ้ย โอ้แล้วอยู่ในถ้ำอย่างนี้ เราอยู่ในถ้ำอย่างนี้ เราต้องหาทางออกคุณผู้ชม เราก็จะเดินไปเรื่อยๆฮะไปเรื่อยๆสวบสวบอุ้ยมันช่างมืดจังวะ มันมืดจังเลยอะ สวบสวบ เฮ้ย ทางขวามีอะไรไม่ไปดีกว่า ไปทางนี้แล้วกันโอเค ตรงไหมฮะ วิ่งได้ไหม เออวิ่งแล้วเอ้ยทำไมเลือดลด กดวิ่งแล้วทำไมเลือดลด ข้างหน้ามีอะไรวะ ข้างหน้ามีอะไรอะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เอ้า โอเคทางตัน ก็วิ่งไปต่ออ๋อ เอา เอ้า กลับมาที่เดิม <laughs> โอเคงั้นไปทาง เฮ้ยตกใจหมดโอ้ยบ้าเอ้ย อ๋อนี่ไง เหมือนเมื่อกี้เราจะเลี้ยวผิดทางปะมันก็เลยวนกลับมาที่เดิมโอเคงั้นเราจะลองเลี้ยวขวา อ่ามีทางซ้ายจริงด้วยอ่าทางขวาก็มี แต่ผมไม่ไปไม่น่าไม่น่าจะไปได้มันเป็นทางตันโอเค อ่านี่ไงเจอแสงสว่างแสงสว่างคุณผู้ชม แสงสว่าง วิ่งเลยฮะจังหวะนี้เจอแสงสว่างอะ อ่ากด F มองไปโอ้ยตูด ตูดเบลอเลย ตูดเต็มจอเลย โอเค ไปต่อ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  มีเต็นท์อยู่หน้านี้ เก็บมากด F เพื่อเก็บเก็บมา กล่องอาหารกลางวัน อ๋อจะมีเสื้อผ้าบาร์อะไรเนี่ยถอดได้ไหม ถอดได้ไหมเฮ้ยถอดได้วะ ถอดได้วะ เฮ้ย <laughs> กูรู้ในหัวพวกมึงคิดอะไรกันอยู่กูรู้กูรู้กูรู้อันนี้ถอดได้ไหมเอ้ยถอดได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ใส่ใส่ไปวะ เอาวางไม่ได้วะการวางพื้นได้ไหมเอ้ยได้วะ แล้วเนี้ยเอ้ยได้เดี๋ยวไม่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 กูรู้พวกมึงคิดอะไรกันอยู่ <laughs> พวกมึงอยากดูก็ก็ไปเปิดเล่นเอาเองสิเออเราไม่ได้อยากดูเออเราแค่อยากรู้มันถอดได้ไหม <laughs> โอเค แผนที่กด M อ่าไม่ขึ้นกดอะไรก็ไม่ขึ้นอีก อ่ากด B โอเคอ่ะขึ้นมาแล้วกด B อะไรเนี่ย อ๋อสร้างบ้านการสร้างบ้านโอเค การสร้างบ้าน แต่น่าจะสร้างไม่ทันหรอกมีแค่ยี่สิบสี่นาทีเองตอนนี้อ๋อแผนที่อ๋อไม่ใช่ ก็ดูแผนที่ไงวะ อันนี้คืออะไร อ๋อเลื่อนใช้ลูกกลิ้งเลื่อนลงมาโอเค น้ำหนักร่างกายห้าสิบแปดกิโลโอเคสภาพจิต ร้อยเปอร์เซ็นต์ วันของการอยู่รอดคือศูนย์นะวันแรกของเราสัตว์อะไรเนี่ย อ๋อคิว ยังไม่ได้คิวสักคิวเกาะสาม วางความชื้น บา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 โอเคเอา กด B ครั้งหนึ่ง กด V กด V เพื่อเปลี่ยนมุมมอง เสียงอะไรอะ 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 เดี๋ยวนะ มันคือเสียงอะไรเมื่อกี้ เสียงหลอนๆไงไม่รู้อะ มีขวดด้วยอ๋อขวดเก็บมา กดแท็บขึ้นมากินได้ไหม กินได้เหรอ การศึกษา โอเค ใช้ เปิดจิตเลยทีนี้ หมดอายุตั้งแต่ชาติปางไหนก็ไม่รู้ <laughs> โอเค โอ้โหคุณผู้ชมดูดิ การ์ดจอผมวิ่ง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ อุณหภูมิอยู่ที่เจ็ดสิบสอง อันนี้ขนาดเปิดรอบพัดลมไว้แบบ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ส่วน ซี พี ยู ก็น่าจะยังไม่ขวดเท่าไหร่ อ้าว กระโดด กระโดดหนึ่งครั้ง โอเค แค่กระโดดก็ผ่านภารกิจ ง่ายไปไหม <laughs> มันง่ายเกินไปใช่ไหม อุ๊ย วิ่งเร็วก็ไม่ได้นะ เจ็บขา มีอะไรให้ทำบ้าง อาวุธอาวุธ นี่คืออะไร อ๋อ นี่ไง ขาเจ็บ ขาเจ็บอยู่ฮะ อะไรอะ กระดูกหัก อ๋อ นี่จะเป็นอาวุธ โอเค เราต้องใช้อะไรบ้าง เดี๋ยวสมมุติว่าเราจะคราฟขวาน เราต้องมีหินขนาดเล็ก แล้วก็อะไรเนี่ย สาขา <laughs> เกมนี้มี มีภาษาไทยด้วยให้ด้วยนะทุกคน <laughs> แต่มันจะแปลแบบแปลกๆนิดนึง สาขายาว <laughs> สาขายาว ใช่ไหม สาขายาว เออ สาขายาว สาขายาวซะงั้น มันวิ่งเร็วไม่ได้อะ ไม้นี้เก็บได้ไหม ไม่ได้ แล้วขาสั้น สาขาสั้นมันเป็นยังไงวะ เราเป็นเพียงผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งอยู่ในกลางป่า ไอ้ต้นไม้พวกนี้ทำลายได้ปะ ไม่ได้ เฮ้ย กิ่งไม้หายากจังวะ อันนี้มันสีแปลกๆ อ่า เก็บได้ ว่านหางจระเข้ อันนี้คืออะไร ดอกไม้ปอ <laughs> ดอกไม้ปอ อ๋อ เชี่ยอะไรอ่ะ เฮ้ย เสียง เสียงอะไรแหกปากกลางป่า กลางดง กลางภูเขา ภูมิลำเนา ป่าไผ่ อะไร เอ้ย เดี๋ยว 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 เสียงใครร้องเฮือเมื่อกี้ เสียงใครร้องเฮือเมื่อกี้ ก้อนหิน ก้อนหินเก็บไม่ได้ อ้าว ทำไมเก็บไม่ได้ ก้อนหินเก็บไม่ได้ มันเหมือนมีคนอยู่ใกล้เราหรอเมื่อกี้ แต่ไม่รู้เป็นคนหรือเปล่า นี่สาขายาวอีกแล้ว เอ้า แล้วทำไมมันเป็นอย่างนี้ เฮ้ย เดี๋ยวนะ กดทิ้ง อ๋อ กด จี ทิ้ง เดี๋ยว เมื่อกี้มีเสียงคนร้องอยู่ใกล้ ใช่คนหรือเปล่าก็ไม่รู้ เดี๋ยวนะ เฮ้ย คุณผู้ชม ได้ยินเสียงเหมือนผมปะ ผมได้ยินเสียงเหมือนคนนะเมื่อกี้ เฮ้ย กวางไอ้บ้า กวางตัวเบลเลอร์เลย มันจะ มันจะชนเราปะเนี่ย มันจะพุ่งชนเราไหมโอเคครับ ไปต่อครับ ผมรู้สึกเหมือนผม ผมโดนตามไงไม่รู้ เอ้ย กระต่าย ตกใจหมดเลย อะไรเนี่ย นี่รถ เอ้ย ไม่ใช่รถ เครื่องบิน กูมองยังไงว่ารถวะเนี่ย ขับได้ไหม <laughs> สภาพนี้ขับได้ก็แปลกอะ เรายังไม่มีหินทำขวานเลยเนี่ย ผมว่าจะลองทำขวานแล้วก็มาสับกระเป๋าวันนี้ดูอะ เหมือนเอ่อไอ้นั่นอะไอ้ Son of the Forest อะที่มันเอาเอาก้อนหินตีเอ้ยไม่ใช่ก้อนหินดิเอาเอาอาวุธตีกระเป๋าได้อะ แต่ตอนนี้คือก้อนหินยังไม่ได้สักก้อนเลยคุณผู้ชม มันต้องเป็นก้อนหินแบบไหนวะ หรือเป็นก้อนหินอันนี้ อ้านี่ไงก้อนหินขนาดเล็กโอเคหนึ่งก้อน เฮ้ยเรามีอะไรทางขวา มันคืออะไร พระเจ้าน่ากลัวจัง <laughs> มีโซดาด้วย อ่ะมีผ้าเอ้ยผ้า ผมรู้สึกว่ามันต้องใช้ผ้าทำแผลนะ กินอันนี้ไปก่อนแล้วกัน จะได้ไม่เสียเปล่า อาหารหมดอายุตั้งแต่ชาติไหนก็ไม่รู้ เก็บผ้ามาก่อนฮะ อ๋อนี่ไงผ้าพันแผลโอเค การศึกษาการศึกษาเป็นสิ่งสำคัญนะผมรู้สึกว่ามีเสียงเดินอยู่ใกล้วะ เฮ้ยแล้วมันทำไมมันใช้ผ้าพันแผลไม่ได้ ถ้าเกิดว่าใช้ได้คลิกขวาปุ๊บมันจะเป็นอย่างนี้เลย แล้วเราต้องทำยังไงกับขาเราที่บาดเจ็บอยู่ตอนนี้ ลากมาก็ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น โอเคช่างมันเราไปหาก้อนหินก่อนดีกว่าเฮ้ยหมอกลงว่ะ ก้อนหินเนี่ยก็หายากเหลือเกินเนี่ยขุดเอาตาม โอ้ยก้อนหินก็เล็กๆก้อนเดียวมันต้องใช้สองก้อนไงเรื่องของเรื่อง กูคือคือกูไม่ได้อยากได้ไม้เลยเว้ยตอนนี้กูคืออยากได้ก้อนหินก้อนเดียวก้อนเล็กๆเออนี่ไง โอเคงานหัตถกรรม ขวาน โอเคสร้างได้ละ ในนี้มีอะไร เฮ้ย เครื่องหมายดอกจันคืออะไรไม่รู้เก็บมาก่อน อันนี้ก็ทิ้งลงพื้นไว้ก่อน ยาเย็นยาเย็นคืออะไรวะ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นของป่าแล้วก็ทิ้งไปแล้วก็เก็บ อันนี้ขึ้นมา มันคือยาเย็นเก็บไปก่อน <laughs> แล้วอาวุธเราเมื่อกี้ไปไหน อ๋ออยู่ตรงขา กดใช้ยังไงอ๋อกด กดเลขสี่โอเค นี่เราก็กลับไปที่เครื่องบินนะตอนนี้เดี๋ยวลอง สับต้นไม้ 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 เฮ้ย มือ อ๋อโอเค อุ้ย ต้นเล็กนิดเดียวมึงบ้าปะเดี๋ยวได้ท่อนเบลเลอร์เลย อ่ะแบกขึ้นมา ขาก็เจ็บอ่ะแบกท่อนไม้เดี๋ยวเดี๋ยวทิ้งไว้ก่อน อ๋อโอเค โอเคโอเค เป๋าอยู่ไหนเอ้ยยังไงเจอแล้ว สับ สับเฮ้ยโอเคมีผ้า อันนี้ของเต็ม เต็มของเต็ม ใช้ไปก่อน เครื่องดื่มเครื่องดื่มอะไร กินเข้าไป ผ้าจำเป็นมากฮะอันนี้กระเป๋าอันหนึ่งกระเป๋าด้วยอ๋อ เฮ้ย เดี๋ยว เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงคน ใช่ไหม โอเค นั่งลงไหม ผมได้ยินเสียงเหมือนคนเลยอ๋อ นี่ไงผ้าเพียบเลย เดี๋ยวน้ำ หมวกเราสามารถใส่ได้ไหม ใส่ได้อะ <laughs> หมูกัปตัน เราเป็นกัปตันแล้วสินะตอนนี้ เดี๋ยวนะ มันพังได้ด้วยว่ะ ต่อไปเป็นคอปเพลิง โอเค สร้างเลย เอา ไฟฉายซะงั้น เราเอานี้ทิ้งไป เก็บไฟฉายขึ้นมา ทำไม ทำไมพื้นที่ไม่ว่าง มีได้ยินเสียงอะไร ผมเริ่มหลอนแล้วเนี่ย ผมจำได้ว่าผมมี ผมมีไฟแช็ก อ๋อ ถือนี่ได้ด้วย โอเค ก็ไปดูอีกกล่องละ เผื่อมีไฟแช็กให้ เราจะได้ไม่ต้องวิ่งกลับไปที่เต็นท์เสียเวลา เพราะตอนแรกผมเจอไฟแช็กเว้ย ไม่ได้ <laughs> เราต้องวางอย่างใดอย่างหนึ่งก่อน อ่า กดวางไฟฉายไปก่อน อืม สับ สับ มันเหมือนเสียงมีคนเดินอยู่รอบเราตลอดเวลาเลย เฮ้ย มึงแข็งแกร่งเกินไปละ ไอ้ กระเป๋าเดินทาง โอ้ย เฮ้ย โอ้โห กว่าจะเปิดได้ รองเท้าบูทเหรอ โอเค ไหนลองดูซิ บูทบ้า บูทบอเลย <laughs> เฮ้ย ห้า โอเค เก็บมา ชาเย็น เย็นชา เดี๋ยวก็จะมืดละ ดูทรงนะ เดี๋ยวผมอยากสงสัยมากเลยว่ามันทำลายนี้ได้ไหม ไม่ได้ว่ะ อุ๊ย ได้เฉย หัวตัด What the fuck หัวตัด แขนตัด กล่องไม้ขีดไฟ โอเค กล่องไม้ขีดไฟเราได้แล้ว ตอนนี้เดี๋ยวเราจะลอง เอ่อ จุดไฟดูฮะ ตอนนี้ เปิดขึ้นมา แล้วยังไงต่อ กด บี กันมา แล้วก็ดูวิธีการจุดไฟก่อกองไฟของเรา อืม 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 อ๋อ โอเค อันนี้ เราต้องวางไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน ดูจะเอาอันนี้วะ เออ ออนใหญ่แล้วกัน โอเค แค่นั้นแหละ โอเค แล้วทีนี้เราก็ เดี๋ยวเรา อันนี้เราไม่อยากทำ เรากด cancel ไงวะ delete อ๋อ โอเค กดลบไปได้เลย เราต้องการสาขายาว <laughs> แล้วก็หินแปดอัน โอ้โห หินกว่ากูจะได้มาแต่ละอัน โคตรลำบาก โอเค หาสาขายาวก่อนตอนนี้ โอเค ตัดต้นไม้ สาขาโอ้โหท่อนเบลเลอร์ แบกเข้าไปโอ้แบกไม่ได้ ทิ้งไปก่อนหนัก สาขาสาขา ไม่ได้วะ มันต้องใช้ท่อนไม้ท่อนไม้กิ่งใหญ่ๆอ่ะอ๋อนี่ไง กดขึ้นมา กด F ขึ้นมา ก็วางลงไป เอา เออโอ้โหเพิ่งจะได้อันเดียวพระเจ้า พระเจ้าช่วย <laughs> แล้วกูต้องไปเอาจากไหนอีกเนี่ย โอ้โห สับไป โอเค ไม่มีเลยฮะ มีแต่สาขาเล็ก เริ่มมืดแล้วทุกคนความบรรลัยเริ่มมาแล้ว ผมต้องหากิ่งไม้ไม่ได้เลยมันไม่มีอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไร กูตกใจหมดเลย คือมันไม่มีให้เลยมันมีท่อนเล็ก อ๋อผ้าพันแผลมันต้องทำอย่างนี้โอเค โอเคเข้าใจละ อันนี้มันจะเขาเรียกอะไรเฝือก ต้องเอาอันนี้ทิ้งไปก่อน แล้วก็ เปิดอันนี้ขึ้นมาปุ๊บ อ๋อเราแค่คลิกตรงกระดูกหัก โอเค อืมแล้วมันจะใส่เองอ๋อโอเค แต่ตอนนี้คือกูอยากก่อกองไฟมากกูหาหาไม้ยาวไม่ได้เลยสาขายาวหาไม่ได้เลยตอนนี้เช้าเช้าแล้วนี่หว่าไม้หาโคตรยากเลยเอาจริงๆ เอาเดี๋ยวกูร่วง โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะ มันคืออะไร ขาหักอีกรอบหนึ่ง <laughs> โอเค คลิกเข้ามาที่นี้ เอา อ๋อมันหล่นไปนู่นนู่นแล้วอุ้ยอุ้ยไหนวะโอเค คลิกตรงนี้อ่ามันทำให้เอง อัตโนมัติ คืออะไรลอยอยู่กลางอากาศตอนนี้ เฮ้ย อ๋อเดี๋ยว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 เราเป็นอะไรเนี่ย มันเป็นยึกยึกยักยัก ยังไม่พร้อมเลยแต่ว่าโดดลงไปแล้ว คืออะไรไม่รู้ทุกคน จะมีอะไรไล่กัดเราวะเนี่ย มันคืออะไรอ่ะ แล้วคบเพลิงก็ คบเพลิงก็จุดไม่ได้เนี่ย มันใช้ยังไงวะ อ๋อ กด R กด L แล้วก็เมื่อกี้กดอะไร กด G กด G เพื่อทิ้ง ดื่มน้ำก่อนแล้วกัน ไฟฉายมาสร้าง ผ้าเรามีเยอะฮะตอนนี้ แต่มันจุดไฟยังไงเนี่ย กด R อ๋อ นี่ไง โอเค ในที่สุดเราก็จุดไฟได้แล้วคุณผู้ชม โอ้โหตอนกลางคืน frame rate ทำไมมัน drop จังวะ เหมือนจะมีบ้านคน ไม่ใช่บ้านคนดี ซากอารยธรรม ลูกอมบาร์ ลูกอมโบตัน ไดทิฟัน คอเกต มีรถบัสโง่ๆคันหนึ่ง แล้วก็ สีฟ้านั่นคืออะไรวะ ไปดูใกล้ๆสี เออเดี๋ยว มันไม่คุ้มค่าที่อยู่ตรงนี้เป็นเวลานาน โอเคงั้นเฮ้ยเฮีย เฮ้ย อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยิบขวานขึ้นมา Come on baby นี่เต็มหัว เอ้าไฟไหม้ไฟไหม้อุ้ย frame rate drop จัด เอ้ามันตายเลยว่ะ เฮ้ยยังไม่ตายอีก ไม่ตายแต่ก็พิการนะ วันนี้ก่อนนี่หนู Come on baby Come on bro มานี่ ไม่ตายอย่างนั้นเหรอ อุ้ยทำไมมันถึกจังอะ นี่ไฟเผา เอ้าหัวขาดไปดิ ตายยัง เออ ตายแล้ว โอเคอ๋อถ้ามันเถื่อนแล้วมันตายมันจะเป็นอย่างนี้นะทุกคน เก็บกระดูกมา ไม่รู้เอาไปทำอะไรเดี๋ยวเก็บมาก่อน กระโหลกศีรษะ ไม่มีพื้นที่ว่าง เออ ไม่เอา เกะกะ เดี๋ยวมันต้องมีคนเอามาให้เราอีกอยู่แล้ว กระโหลกกระโดกอะไรเนี่ย เออ ตอนนี้เราไม่กลัวอะไรแล้วทั้งนั้นนะทุกผู้ชม เรามีคบเพลิง เรามีไฟฉายดิ เออ พูดผิด ตอนแรกนี่กลัวแบบ <laughs> ขี้หดตดหายเลย <laughs> ตอนนี้เราเออ เราเราเป็นงานแล้วไงตอนนี้ เออ มันก็ง่ายที่ตอนเนี้ย ตอนกลางคืนแล้วก็บู๊อะตอนนี้เราเหลือเวลาสิบสองนาที ก่อนที่เวลา demo จะหมดลง คือเราก็ไม่รู้ว่าเราจะทำอะไรแต่สร้างบ้านก็น่าจะเหมือนเกมอื่นทั่วไปนั่นแหละสร้างบ้านแต่ คืออันนี้ผมจะพยายามแบบวิ่งทัวร์แบบให้เยอะที่สุดไง เหลือเวลาสิบสองนาที โอเค ตอนนี้เราขาเราก็ไม่ได้เจ็บอะไรขนาดนั้น เราวิ่งได้แล้วตอนนี้ เรามีเฟือกอยู่ขาตอนนี้ ข้างบนนี้มีบ้าน บ้านนี้อยู่ได้หรือเปล่า มีคนมาห่อไอ <laughs> มีคนมาห้อยหัวอะไรตรงนี้อีกแล้วคุณผู้ชมเออมันเป็นปั๊มน้ำมันหรือเปล่าวะ ปกติแล้วเกมทั่วไปนี่ปั๊มน้ำมันมันต้องมีของนะเอาจริง ไอ้ไอ้บ้านี่อีกแล้ว โซดาอีกแล้วอ้าไม่เอา มีอะไรอีกไหม ไม่มีงั้นกูก็ทำลายทิ้งแล้วกัน เฮ้ยมีกระเป๋า ทำไมตีไม่ได้วะ อ่าโอเค เฮ้ย เดี๋ยวบล็อกไว้ก่อนบล็อกไว้ก่อน ฉันชอบอะไรมากขึ้นอ่านไม่ทัน อืมสับอุ้ยอุ้ยอุ้ย ขาฉัน เดี๋ยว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 กูบล็อกไว้อยู่นะ สับ สับ อุ้ยอุ้ยเอ้า <laughs> เฮ้ย อุ้ยไม่มันโหดจังวะ โอ้โห มันต่างจากไอตัวเมื่อกี้ลิบลับเลย <laughs> เรียบร้อยเลยฮะเมื่อกี้ โอ้โห เรียบร้อยเลยฮะ โอ้โห ต้องมาเริ่มต้นจากศูนย์ใหม่ <laughs> เออเออตัวนี้ขาไม่เจ็บแล้วนี่หว่าโอเคงั้นก็ไปทางเดิมอะโอเคครับคุณผู้ชมเป็นยังไงบ้างครับกับเกมเปิดในทอดลองเล่นเออเฮ้ยเหี้ยหมาเฮ้ยไม่ใช่หมาคนเอ้าเหี้ย <laughs> กูกล่าวปิดคลิปอยู่ไอ้เวนไม่โผล่มาจากไหนวะ <laughs> โอ้ใจหายแป๊บเลยเมื่อกี้แม่งอยู่ดีก็วิ่งมาเรียบร้อยฮะเห็นแต่กองเลือด กูกำลังกล่าวปิดคลิปอยู่เมื่อกี้แม่งวิ่งมาจากไหนวะเนี่ยเออเพื่อนๆสามารถไปหาโหลดมาเล่นได้นะใน Steam อะตอนนี้เขาเปิดให้เล่น demo อยู่ มันจะมีเวลาจำกัดให้เล่นนะทุกคนถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับผม